อุ๊ยอุ๊ยพี่วัวสุดหล่อจ้าพี่วัวสุดหล่อจ้าน้องแกะน่ารักขอถามพี่วัวหน่อยสิว่ารู้จักใบก้ามปูไหมอะใบก้ามปูมันมีประโยชน์ยังไงอะจ้าพี่วัวสุดหล่อ
น้องแกะขนสวย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะ ปกติอะพี่วัวก็กินแต่หญ้านะ แต่จะบอกให้ว่าใบก้ามปูเนี่ย มันมีประโยชน์นักเล เห็นเจ้าพวกมนุษย์ตาดำๆตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างเนี่ย มันก็มาหากวาดใบก้ามปู เอาไปหมักทำปุ๋ย เห็นเขาว่ามันมีประโยชน์นักเล เดี๋ยวพี่วัวสุดหล่อจะบอกอะไรให้ ต้นก้ามปูหรือว่าต้นสำฉาเนี่ยมันเป็นไม้วงเดียวกับพวกพืชตระกูลถั่ว มันมีธาตุไนโตรเจนเยอะมากเลยนะ 2-3% กันเลยทีเดียว ถ้าเอาไปหมักทำปุ๋ยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะพี่วัวสุดหล่อเนี่ยก็เห็นเจ้าพวกมนุษย์ตาดำๆเนี่ยแหละ มันจะชอบมาเก็บขี้ของพี่สุดหล่อไปเนี่ย เอาไปหมักกับใบก้ามปู แล้วมันก็เอาไปปลูกต้นไม้ เห็นได้ยินมันคุยกันว่าโอ้โหเวลาเอาขี้ของพี่เนี่ย ไปหมักกับใบก้ามปูแล้วเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆ เพราะว่าไนโตรเจนมันสูง มันก็เลยเป็นที่นิยมของเจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลาย จำไว้เลยนะจ๊ะน้องแกะจ๋า
โอ้โหใบก้ามปูนี่มันมีประโยชน์มากเลยขอขอบคุณพี่วัวรูปหล่อจำม่ำน่ารักมากๆเลยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับใบก้ามปู
โอ้แม่โฉมงาม แม่แกะน้อยน่ารักของพี่ เรื่องแค่นี้พี่ยินดีให้คำปรึกษานะจ๊ะ ว่าแต่ทำไมแกะน้อยน่ารักอย่างน้องเนี่ยจะไปไหนเลยจ๊ะ พี่เห็นแล้วเนี่ยก็อยากผสมข้ามพันธุ์เลยหัวใจมันพองโตเต้นตุบตุบตุบเลย
อุ๊ยพี่วัวจำม่ำมาพูดจาอะไรทะลึ่งทะลึ่งว่าแต่คอกพี่อยู่ไหนไปไปไป
อะไรของมันกันวะเพื่อนว่าไหม